ได้ทีทำเป็นข่มกองทัพเขมรห้าวจัดอยากรบไทยก่อนประกาศตัวจีนหนุนซ้อมรบใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ค่ะ ประเทศไทยสาขาสองในตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วค่ะแค่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะมีหวิดปะทะกันไปหลายรอบยังไม่ทันจบคุณผู้ชมล่าสุดเขมรเขาขนกองทัพมาซ้อมรบกับจีนแบบใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่างานนี้เราต้องหนาวไหมแต่ตามรายงานของ AFP ค่ะสำนักข่าวของฝรั่งเศสได้ระบุเอาไว้ว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัมพูชาและจีนได้เปิดฉากซ้อมรบร่วมกันภายใต้ชื่อ Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า หรือมังกรทองนั่นเองค่ะโดยทาง AFP ยืนยันค่ะว่านี่คือการฝึกซ้อมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติการของทั้งสองประเทศและไม่ใช่ว่าเขมรออกมาโม้เองด้วยเพราะว่าครั้งนี้ทางสื่อของฝรั่งเศสเป็นคนออกมาโพสต์เองค่ะ และตามรายงานยังระบุค่ะว่าการซ้อมครั้งนี้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงของจีนแบบจัดหนักจัดเต็มทั้งรถถังปืนใหญ่เรือรบโดรนลาดตระเวนไปยันถึงหุ่นยนต์สุนัขคุณผู้ชมที่พี่จีนก็พกน้องมาด้วย น้องหมาหุ่นยนต์ก็พร้อมจะกระโดดสวบทุกคนที่คิดจะขวางหน้าโดยการซ้อมในครั้งนี้ค่ะมีทหารจีนเข้าร่วมเกือบ เก้าร้อย นายทหารเขมรอีกกว่า หนึ่งพันสามร้อย นายซ้อมทั้งทางบกทางทะเลทางอากาศพร้อมเรือรบฉางไปซานที่เข้าเทียบท่าฐานทัพเรือเรียมซึ่งก็แน่นอนว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่พี่จีนเนี่ยแหละเป็นคนรีโนเวทให้ส่วนอาวุธที่ใช้เนี่ยก็ได้แก่พวกปืนใหญ่และระบบยิงจรวด รถถังรถหุ้มเกาะเฮลิคอปเตอร์เรือรบเรือบรรทุกขึ้นบก แซด ศูนย์เจ็ดห้า และ แซด ศูนย์เจ็ดหก โดรนลาดตระเวนและโจมตีหุ่นยนต์สุนัขสำหรับรบหุ่นยนต์ผ่าตัดสำหรับ support ภาคสนาม โดยการซ้อมนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ทะเลจังหวัดพระศรีหนุและฐานรบภาคพื้นดินและอากาศในจังหวัดกำปงชนังและธีมในการซ้อมของปีนี้ก็คือการต่อต้านการก่อการร้ายและบรรเทาทุกข์ด้านมนุษยธรรมแต่ว่าเอาเข้าจริงนะคุณผู้ชมหลายๆฝ่ายเนี่ยกำลังตั้งข้อสงสัยกันค่ะว่านี่เนี่ยอาจจะเป็นการแสดงแสนยานุภาพมากกว่าและงานนี้ต้องบอกว่าโหชาวเขมรเนี่ยถึงกับยืดเลยค่ะคุณผู้ชมเดินหลังแอ่นเลยนะพอมีพี่จีนหนุนแบบนี้แถมข่าวต่างประเทศก็ยังอวยด้วยว่าใหญ่ที่สุดในประวัติการด้านคนเขมรก็เลยมั่นใจตัวเองแบบสุดๆคอมเมนต์กันสนั่นอย่างเช่นว่านี่ไม่ใช่แค่ความร่วมมือทางทหาร แต่คือการพิสูจน์ว่ากัมพูชาเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาวกับจีนที่เท่าเทียมกัน คนต่อมาบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การซ้อมรบแต่คือการยืนยันว่าเขมรไม่ใช่ประเทศเล็กที่ถูกมองข้ามอีกต่อไปคนต่อมาบอกว่าจีนมอบเทคโนโลยีขั้นสูงให้กับเราเราคือพันธมิตรที่ได้รับการยอมรับและคอมเมนต์ส่งท้ายค่ะบอกว่านี่คือสัญลักษณ์ของการเสริมสร้างอำนาจเพื่อสันติภาพ ด้านคนไทยเองนะคะก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันพอเห็นเขมรเนี่ยได้พี่จีนหนุนแบบนี้ก็มีหมั่นไส้เล็กๆค่ะโดยพี่ไทยเนี่ยก็บอกว่าโหเขมรเนี่ยก็เอารถถังเก่าๆของจีนนั่นแหละมาซ้อมรุ่นเล็กรุ่นเมียน้อยวิ่งกระตุกกระตุกอยู่เลยบางคนก็บอกว่าแหมจีนเนี่ยมาหลอกขายอาวุธติดหนี้แล้วก็ยึดประเทศเขมรนะสิบางคนก็บอกว่าเขมรเนี่ยโคตรจะไม่รู้เรื่องเลยถ้าคิดจะเปิดศึกกับไทยก็ต้องเตรียมเป็นขี้ข้าจีนตลอดไปและคอมเมนต์สุดท้ายของคนไทยที่เราเอามาฝากกันพี่คนนี้ระบุเอาไว้ค่ะว่าเขมรคิดจะรบกับไทยเหรอให้ลองขับผ่านบั้งไฟยโสก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็รู้เรื่องก็ประมาณนี้คุณผู้ชมก็คือจิกกัดกันตามภาษาเพื่อนบ้านไม่รักกันนั่นแหละและจริงๆต้องบอกว่าการซ้อมรบ Golden Dragon เนี่ยไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่ว่าปีนี้เนี่ยมีความหมายพิเศษเพราะว่าหลังจากที่สีจิ้นผิงได้เยือนกัมพูชาในเดือนเมษายนที่ผ่านมาทางกัมพูชาก็มีท่าทีชัดเจนกว่าเดิมค่ะว่าเอียงแล้วเอียงอีกเอียงเข้าจีนแบบเต็มตัว และก็ยุติความสัมพันธ์กับสหรัฐไปนะคะในเรื่องของการซ้อมรบตั้งแต่ในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ที่ตอนนี้มันดูแปลกๆเนี่ยเป็นเพราะว่าจังหวะมันได้ไทยเพิ่งจะมีเรื่องกับเขมรไปส่วนพี่จีนก็ขนอาวุธมาเต็มเรือพอต้องการจะโชว์ว่าข้าคือมหาอำนาจในขณะที่กัมพูชาก็ได้โอกาสเลยเอาโอกาสนี้แหละมาข่มขวัญไทยท่ามกลางความตึงเครียดแถวชายแดนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมว่านี่เป็นการซ้อมรบหรือว่าโชว์พาวกันแน่แต่ที่แน่ๆจีนไม่ได้มาแค่ฝึกเฉยๆข่าวจากฝั่งเขมรยังระบุค่ะว่านี่เนี่ยเป็นการเปิดตัวอาวุธบนแผ่นดินจริงๆไม่ต้องไปตั้งโชว์ในนิทรรศการใดๆซึ่งพูดง่ายๆก็คือพี่จีนไม่ได้มาเล่นๆแต่ว่าพี่จีนมาเปิดบูธอาวุธพร้อมกับขายให้เขมรให้เขมรเนี่ยเป็นหนี้หัวโตกันไปเลยค่ะ